ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมเนาะก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณน้าเนาะ คุณลุงและก็เพื่อนๆ FC ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยแล้ว อยู่ที่เมืองลาวแล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศด้วยครับผม วันนี้จะขอบคุณไปไกลเลยเนาะไปถึงต่างประเทศเลย <laughs> ขอบคุณมากมายครับที่ยังติดตามดูคลิปเนาะ อาจจะยังไม่มีสาระเนาะช่วงนี้ครับ วันนี้ก็จะกลับบ้านมืด นึกว่าจะไม่ได้ถ่ายเนาะนึกว่าจะค่ำมากกว่านี้เนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะหรือว่ามื้ออื่นเนาะครับเนาะผมจะมาเสียบชวนชมแบบนั่งแท่นให้ดูเนาะเสียบแบบติด100%ครับผมเนาะถ้าเพื่อนท่านไหนเสียบแล้ว ไม่ติดหรือว่าบอติดเนาะครับเนาะเดี๋ยวดูคลิปพรุ่งนี้ครับ จะบรรยายเรื่องรายละเอียดทุกอย่าง แม่พูดเหมือนกับคนมีความรู้เนาะ ใช้คำว่าบรรยายไปเลยไม่สุดยอดจริงๆเรา <laughs> เดี๋ยวจะเสียบให้ดูครับผม นี่ครับเป็นตอฮอลแลนด์เนาะที่ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเนาะผมจะทำไม้ประมาณนี้เลี้ยงประมาณนี้ก่อนเนาะ เสียบแบบนั่งแท่นครับผมนี่จะสวยๆเสียบแบบไม่ได้ใช้กาวเนาะแบบนี้จะใช้ถุงพลาสติกแม่ กับหนังยางรัดเฉยๆครับผมก็จะติดได้ประมาณนี้เนาะ แล้วจะ มาคุยให้ฟังเรื่องการเสียบยังไงให้เขาแตกกิ่งดีๆสวยเงา ให้แตกกิ่งที่สวยแล้วก็จะมาทำกิ่งทอนกิ่งด้วย นี่คือการทอนกิ่งเนาะอย่างต้นนี้นี่ เสียบติดแล้วมาทอนกิ่งอีกที กิ่งเขาถึงจะเยอะ หากเราต้องการให้กิ่งเยอะกว่านี้นี่ครับทอนเลยตัดเลยนี่ ตัดตรงนี้เลยตัดไปเลยครับนี่ตัดตัดตัดให้หมดเลย แล้วเขาก็จะแตกออกมาเป็นพุ่มกิ่งจะเยอะกว่าเดิมและจะสวย สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมแหมต้องใช้คำว่ายิ่งยิ่งเลยเนาะเพราะกิ่งก็จะเยอะมากขึ้น ขึ้นตัดทีไรก็จะเยอะทุกทีเนาะแต่ต้นนี้กิ่งจะน้อยอยู่ เดี๋ยวจะทอน อันนี้กิ่งจะไม่ค่อยมี อันนี้ยังไม่ทอนจะทอนพรุ่งนี้จะเอาไปเสียบด้วยต้นนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าบางเพื่อนบางท่านเนาะถามว่า ไม้โตช้าจังไม่รู้เป็นไร การที่ไม้โตช้าเราอย่าดูบ่อย <laughs> ถ้าดูบ่อยไม้จะโตช้าเนาะเขาจะอายเนาะ ต้องปล่อยทิ้งไว้เดือนสองเดือนค่อยดู จริงๆไม่ใช่หรอกครับผม การที่ไม้โตช้าเราก็ต้องให้ปุ๋ยด้วย ให้ปุ๋ยให้น้ำด้วยเนาะให้ปุ๋ยให้น้ำ เขาถึงจะโตไวๆไงครับผมถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนาะเขาก็จะโตช้า การที่ให้ปุ๋ย เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปให้ปุ๋ยให้ดู ก็คือลงไปหลายคลิปแล้วครับ แต่สูตรน้ำหมักที่ผมใช้น้ำหมักขี้วัว อันนั้นจะได้ผลแบบ100%เลยและจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปด้วย ละลายน้ำก่อนเนาะจะโอเคมากเลยครับ สูตรนี้จะสุดยอด ไม้จะสวยนะครับเห็นไหมที่ผมใช้เนี่ยไม้จะสวยเลยดอกที่สวย แล้วก็จะโตไวๆด้วย จะแตกกิ่งดีด้วย แต่ต้นเล็กอย่างนี้ อย่างนี้โอเคแล้วครับผมเอาไปเลี้ยงหมายถึงว่าให้ปุ๋ยได้แล้วนี่ แต่ผมยังไม่ได้ให้เนาะเพราะว่าเวลาจะยังไม่มีเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาคุยให้ฟังเฉยๆเนาะเรื่องการเสียบกิ่งชวนชมแบบนั่งแท่นเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเสียบให้ดูพรุ่งนี้มีเวลาเต็มที่เนาะพรุ่งนี้ และจะตอบคลิปด้วยพรุ่งนี้เนาะตอบคลิป ตอบเพื่อนด้วยเนาะ <laughs> เพื่อนร่วมช่องร่วมที่ทำช่อง YouTube แหมเราจะพูดยังไงกันดีนี่ จะไม่ได้ตอบหลายท่านเลยเนาะต้องขอโทษขออภัยมากๆครับผมเนาะช่วงนี้ ก็จะไม่ว่าง แล้วพรุ่งนี้จะนำเสนอขายไม้ด้วย นวลครับไม่ขายไม่ได้แล้ว ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าว <laughs> ต้องขายแล้วพรุ่งนี้ต้องขายแล้วเนาะ ขายพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ไม่สามารถจะส่งได้มันจะเป็นวันหยุดเนาะเดี๋ยวไม้จะมีการ บ่มไว้นานเนาะจะทำให้ไม้เฉาได้ไม่สวย ก็จะส่งให้วันจันทร์นะครับผมวันจันทร์นู่นถึงจะสามารถส่งไม้ได้เนาะ เอาผมคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะเดี๋ยวจะเบื่อกันรำคาญกันเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันครับผมเหมือนเดิมเนาะครับผมเนาะ ก็ขอสวัสดีและขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ